ทีนี้มาต่อกันประเด็นนี้ครับเมื่อสักครู่เนี่ยคุณสมบัติพูดไปแล้วนะการปรากฏตัวของคุณลูกนัท นะคุณลูกนัทหรือว่าไฮโซลูกนัทเนี่ยนะฮะธนัทธนากิจอำนวยที่เขาประกาศบอกจะออกมาร่วมมือกับมวลชนแล้วโดยจะออกมาเนี่ยแหละคาร์ม็อบนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ได้
อืม
มีการเผยแพร่คำขอโทษของตัวเองผ่านทาง Facebook แล้วก็ได้ออกไปพูดหลายรายการนะครับความคืบหน้าวันนี้นะครับสิ่งที่คุณลูกนัทอยากจะส่งต่อไปยังสังคมในความคิดของตัวเองยังไม่หมด วันนี้เนี่ยนะวันนี้คุณลูกนัทเองได้ออกมาโพสต์ข้อความต่อครับ เป็นข้อความที่กล่าวคำขอโทษต่อคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรสองอดีตนายกรัฐมนตรีจากสิ่งที่ตัวเองเนี่ยเคยทำในอดีตคุณพัฒน์
อืม
คุณลูกนัทเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
ผมเนี่ยนะฮะที่ได้เคยล่วงเกินคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์เอาไว้ในอดีตวันนี้ผมขอกล่าวคำขอโทษอย่างเป็นทางการต่อทั้งสองท่าน ไว้ณที่นี้ ส่วนหนึ่งเนี่ยที่ต้องใช้พื้นที่นี้ในการกล่าวคำขอโทษเนี่ยเป็นเพราะวันนั้นเนี่ยที่ผมได้เสียมารยาทล่วงเกินและก็ ลบหลู่เกียรติทั้งสองท่านผมก็ได้กระทำต่อหน้าสื่อและเป็นที่รับรู้โดยทั่วกันในหมู่ประชาชนวันนี้นะวันที่ผมต้องการจะกล่าวคำขอโทษต่อท่านผมคิดว่าการหลบๆซ่อนๆพูดขอโทษเบาๆมันไม่จริงใจและไม่ให้เกียรติทั้งสองท่านเอาเสียเลยโดยเพราะส่วนตัวผมแล้วเนี่ย public insult private apology ช่างเป็นพฤติกรรมที่ใช้ไม่ได้ครับผมจะไม่ทำแบบนั้นอย่างแน่นอนวันนี้ขออนุญาตยกมือสองข้างขึ้นประนม และกล่าวคำขอโทษต่อคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรต่อประชาชนทุกคนหวังว่าท่านทั้งสองจะสัมผัสได้ถึงความสำนึกผิดและจริงใจของผมผ่านตัวหนังสือเหล่านี้ แล้วก็หากไม่เป็นการรบกวนทั้งสองท่านสักวันจะได้กล่าวคำขอโทษต่อทั้งสองท่านด้วยตัวเองจากปากของผมเองอีกครั้งหนึ่งนี่
อืม อืม
เป็นสิ่งที่คุณลูกนัทออกมาสื่อสารผ่าน Facebook ของตัวเองน่าสนใจนะน่าสนใจ
อืม
แล้วเมื่อสักครู่พอผมฟังสิ่งที่คุณสมบัติได้อธิบายไปอะว่ามุมมองของเขา เคยเกิดอะไรขึ้นกับคุณลูกนัทเนี่ยชัดเจนอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับ
ใช่
สิ่งที่วันนี้คุณลูกนัทได้ออกมาแต่ทีนี้มีอยู่อีกหนึ่งคนที่เหมือนไม่เข้าใจกับสิ่งที่
ใช่ <chuckles>
คุณลูกนัทออกมาสื่อสารคุณพัฒน์คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ
ครับ
อดีตสสพัทลุงของพรรคประชาธิปัตย์ คุณนิพิฏฐ์เนี่ยผมเข้าใจว่าพอหลังจากที่คุณนิพิฏฐ์ได้ฟังคุณลูกนัทพูดผ่านสื่อหรือว่าได้สื่อสารในโซเชียลเนี่ย ก็วันนี้ก็เลยออกมาโพสต์ถึงคุณลูกนัทนี่นะฮะคือคุณนิพิฏฐ์เขาว่าอย่างนี้เขาบอกว่าเห็นข่าวบางคนออกมาขอโทษที่เคยชุมนุมกับกปปส.บางคนเนี่ยไปไกลถึงขนาดถอดเสื้อกปปส.แล้วมาใส่เสื้อแดง และบางคนเนี่ยไปไกลถึงขนาดใส่เสื้อที่มีคำว่าไพร่ที่หน้าอกออกมาร่วมชุมนุมกับณัฐวุฒิใสยเกื้อ
อืม
และที่ตกใจคุณนิพิฏฐ์บอกและที่ตกใจคือไฮโซลูกนัทธนัทธนากิจอำนวยถึงกับยกมือไหว้ขอโทษณัฐวุฒิใสยเกื้อและณัฐวุฒิรับไหว้พร้อมยิ้มที่มุมปากจึงอยากเตือนว่า การกระทำของหลายคนในอดีตเนี่ยหากท่านคิดว่าการออกมาคัดค้านพรบนิรโทษกรรมล้างการทุจริตเป็นการกระทำที่ถูกต้องแล้วมาวันนี้การกระทำที่ถูกต้องของท่านในวันนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้กลายเป็นความผิดขึ้นมาหรอกจะฟูมฟายเสียใจยกมือไหว้ณัฐวุฒิทำไม นี่คือส่วนหนึ่งนะและคุณนิพิฏฐ์ก็ยังบอกด้วยว่าอย่าน้อยใจการกระทำในอดีตเลยแต่จงหันไปดูด้วยความภูมิใจดีกว่าว่าเรานี่แหละเคยปกป้องบ้านเมืองผมเนี่ยอยากให้ทุกคนเข้มแข็งมองทุกอย่างตามความจริงของสถานการณ์ในเวลานั้น
อืม
แล้วก็บอกทิ้งท้ายบอกว่าถ้าลูกนัทไม่หนักแน่นพอผมว่าชีวิตลูกนัทก็ไม่เป็นสุขหรอกวันๆได้แต่ยกมือไหว้ขอโทษคนนั้นคนนี้ ไม่เป็นอันทำงานทำการอะไรกันพอดีผมนี่แล้วก็ยกตัวอย่างผมนี่
อืม
ไม่ขอโทษใครหรอก แต่กลับภูมิใจในการกระทำของผมในอดีตเสียด้วยซ้ำใครจะยกมือไหว้ณัฐวุฒิสายเกลือก็เชิญตามสบายแต่มือผมเนี่ยหนัก
อืม
มือผมเนี่ยหนักยกไม่ขึ้นนะถ้าจะให้ผมไหว้ก็คงต้องตัดแขนผมไปสองข้างนั่นแหละถึงจะไหว้ได้
<chuckles>
นี่ฮะเป็นสิ่งที่คุณนิพิฏฐ์ออกมาสื่อสารไปถึงคุณลูกนัทบอกไม่ต้องไปสำนึกอะไรการกระทำในอดีตจงภูมิใจ
อืม
จงภูมิใจกับสิ่งที่เคยได้ทำไปแล้วนะอันนี้ก็คือมุมมองที่ส่งไปแต่ดูเหมือนจะมีคำตอบโต้มาใช่ไหมคุณบุรพัฒน์
ครับ ใช่ๆคือ คำตอบโต้เนี่ยก่อนจะไปไฮโซลูกนัทเนี่ยคุณณัฐวุฒิแกสวนก่อนฮะ
อ๋อมีสวนมาดอกหนึ่ง
คุณณัฐวุฒิสายเกลือ คุณณัฐวุฒิสวนเลยฮะคุณณัฐวุฒิบอกงี้ฮะบอกว่า ลูกนัทเนี่ยเขาเอ่ยคำขอโทษผมกลางรายการพร้อมยกมือไหว้ผมก็รับไหว้ แล้วก็บอกว่าผมไม่ได้ยิ่งใหญ่แต่คนเสื้อแดงยิ่งใหญ่พอสำหรับคำนี้ แล้วก็บอกด้วยว่า เวลาเนี่ยจะชี้ชัดว่าลูกนัทคิดและเชื่อตามที่พูดจริงหรือไม่ ทุกอย่างเกิดขึ้นสดเปิดเผยแบบลูกผู้ชายเขาทำกันน้องเขาไหว้ผมก็รับ ที่เหลือก็ดูกันไป ไม่นึกว่านิพิฏฐ์จะดิ้น แล้วบอกว่าผมยิ้มมุมปากไม่ใช่แล้วนิพิฏฐ์ผมนักเลงพอคิดแบบนิพิฏฐ์ไม่เป็นหรอก ผมพูดชัดมาตลอดว่ากปปส.ชุมนุมจนรัฐบาลยุบสภาผมรับได้ แต่ที่ขวางเลือกตั้งเปิดทางรัฐประหารคือการสร้างความเสียหายของประเทศผมรับไม่ได้ที่บอกว่าลูกนัทต้องไปวางหลีกศาลฎีกาถ้าขอโทษผมเลอะเทอะ เขาพูดว่าเกิดสำนึกทางการเมืองจึงอยากแสดงออกต่อคนเสื้อแดงและอีกหลายคนไม่เกี่ยวกับคดีความซึ่งเป็นอำนาจศาล แล้วตอนท้ายฮะ ตอนท้ายประโยคนี้ฮะ คือประโยคที่บอกว่ายกมือไหว้ต้องตัดแขนใช่ไหม
ครับ
<chuckles> คุณณัฐวุฒิบอกว่าใครจะยกมือไหว้ณัฐวุฒิก็ตามสบายแต่นิพิฏฐ์มือหนักยกไม่ขึ้นจะให้ไหว้ต้องตัดแขนไปทั้งสองแขนโถ
อืม
จุดจุดจุดนิพิฏฐ์อย่าถึงกับตัดแขนเลยเก็บไว้ไหว้ประยุทธ์เถอะ ก้มหัวต่ำๆด้วยเขาจะได้เอ็นดู นี่
โอ้
โอ้โห
สวนแรง
สวนแรง
สวนแรงต้องบอกว่าสวนแรงนะ
ใช่ใช่สวนแรงมากขณะที่ตัวของไฮโซลูกนัทเองก็ออกมาตอบเหมือนกันฮะไฮโซลูกนัทก็ตอบคุณนิพิฏฐ์ฮะบอกว่าก็เข้าใจท่านนะทุกอย่างนะเข้าใจแต่การที่เด็กเนี่ยไปขอโทษผู้ใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามไม่ควรถูกมองว่าผิดเลยนะ ท่านเองก็เคยติเตือนผมว่าเวลาทำอะไรอย่าให้มันดูก้าวร้าวให้มากมันจะดูไม่ดีดังนั้นการขอโทษของผมจึงเหมาะสมนะครับ ผมแค่ไม่อยากให้ท่านต่อต้านการที่เด็กคนหนึ่งจะขอโทษผู้ใหญ่ที่เราเคยเสียมารยาทและพูดจาก้าวร้ายใส่เขาและประเทศไทยก็เจ็บช้ำกันมามากพอแล้ว ควรถึงวันที่เราจะต้องสามารถหันหน้าเข้าหากันก้าวผ่านความขัดแย้งให้อภัยซึ่งกันและกันได้สักทีความสามัคคีของคนในประเทศคือทางออกครับนี่ เขาตอบไปเลยฮะนี่คนนี้
ก็เป็นการที่คุณลูกนัท
ไฮโซนี้เขาตอบไม่แรงเหมือนคุณณัฐวุฒิ
มาตอบ <laughs> คุณณัฐวุฒินี่เรียกว่าเป็นการสวนแรงนะครับ อีกคนหนึ่งที่ออกมาพูดถึง คุณลูกนัทนะครับ ก็คือคุณสิระ เจนจาคะ นี่คนนี้ก็แรงเหมือนกัน คุณสิระ เจนจาคะ สสกรุงเทพจากพลังประชารัฐ วันนี้แกตอบโต้หลายประเด็น แต่ว่าประเด็นหนึ่งที่พูดก็คือพูดถึงคุณลูกนัทเนี่ยบอกว่าเนี่ยกรณีที่คุณลูกนัทมาร่วมคาร์ม็อบเนี่ยนะ โดยมีการชูป้ายเนี่ยไม่อยากเชื่อนะ คุณสิระบอกไม่อยากเชื่อว่านี่เป็นภาพของคนที่มาจากตระกูลที่มีการเลี้ยงดูมาอย่างดี ถูกคนอื่นเรียกว่าเป็นไฮโซ
อืม
แต่กลับมีสมองคิดได้เพียงเท่านี้ สิ่งที่ออกมาเรียกร้องคือเจตนาล้มล้างสถาบัน แล้วคุณสิระก็บอกว่าตนเนี่ยชี้เป้าให้แล้วว่าคนคนนี้เนี่ยเจตนาจะล้มล้างสถาบันหรือไม่ ขอให้ตำรวจสอบภาพด้วยที่ปรากฏด้วย
อืม
รวมถึงขอถามไปยังพ่อแม่ของไฮโซคนนี้ให้ดูพฤติกรรมของลูกด้วยว่าเลี้ยงมาทำไมเป็นแบบนี้ ไม่เข้าใจว่าไฮโซสมัยนี้ทำไมสมองมันน้อย
อืม
โอ้โหนี่ฮะ
<chuckles>
เรียกว่าไปถึงบิดามารดากันเลยทีเดียวนะฮะ
เออ นี่แล้วเหมือนดูเหมือนคุณสิระอยากจะชี้ทางให้112ด้วยใช่ไหม เออ
ถ้าดูตามที่สิ่งที่คุณสิระชี้แจงนะ ก็เหมือนดูเจตนาจะไปอย่างนั้นว่านี้ตัวเองชี้เป้าไว้แล้วนะว่าพฤติกรรมเขาเข้าข่ายหรือเปล่า
อืม ครับ
ตำรวจลองไปดูซิ
อืม
ตอนนี้ก็โอ้โหนะฮะมันก็ดูจากข้อความในป้ายก็ไม่น่าจะมีอะไรขนาดนั้นนะ
อืม ครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ